สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้หญิงก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาชมบรรยากาศนะคะบริเวณท่าเรือแหลมบาลีฮายของอาจังหวัดชลบุรีพัทยาค่ะ ว่าเป็นยังไงตอนนี้นะคะสวยงามแค่ไหนไปดูกันค่ะ ท่าเรือแหลมบาลีฮายพัทยานะคะก็เป็นท่าเรือนะคะที่เราจะไปเกาะล้านค่ะเพื่อนๆค่าเดินทางนะคะช่วงนี้นะคะก็สามสิบบาทค่ะเพื่อนๆนะคะก็เป็นเรือเฟอร์รี่ขนาดใหญ่นะคะสำหรับเดินทางข้ามฟากนะคะจากฟากพัทยานะคะจากฟากฝั่งพัทยาไปยังเกาะล้านค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะหญิงจะพาเพื่อนๆไปอัปเดตนะคะแล้วก็เดินนะคะเข้าไปดูบริเวณท่าเรือนะคะว่าสวยงามแค่ไหนนะคะเมื่อวานก็ไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูนะคะวันนี้ก็ไปดูบรรยากาศสวยๆนะคะในเขตบริเวณ ข้างในนะคะว่าจะสวยงามแค่ไหนค่ะภายในบริเวณท่าเรือแหลมบาลีฮายค่ะไปดูกันเลยค่ะ ท่าเรือแหลมบาลีฮายพัทยานะคะก็จะเป็นท่าเรือขนาดใหญ่นะคะแล้วก็สามารถรับนะคะผู้โดยสารได้เยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะมีวิวให้ถ่ายรูปนะคะสองข้างทางสวยมากๆค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่นะคะภายในบริเวณนะคะท่าเรือค่ะเพื่อนๆก็นำบรรยากาศสวยๆนะคะมาฝากเพื่อนๆค่ะ ก่อนเข้ามานะคะจะมีการตรวจนะคะอุณหภูมิต่างๆนะคะเทอร์โมสแกนนะคะแล้วก็เราเจ้าหน้าที่เขาจะถามเรื่องการฉีดวัคซีนนะคะเพื่อนๆว่าเราได้รับการฉีดวัคซีนหรือยังนะคะแล้วก็สำหรับคนไทยก็จะมีการตรวจบัตรประชาชนนะคะเพื่อนๆนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วก็สามารถผ่านเข้ามาได้นะคะ อันนี้ก็คือบริเวณภายในท่าเรือนะคะเพื่อนๆมีมุมถ่ายรูปเยอะแล้วก็มีแลนด์มาร์คที่เป็นพัทยานะคะตรงข้างบนภูเขานะคะก็สามารถถ่ายรูปเป็น background ได้นะคะแล้วก็ มีมุมสวยๆหลายมุมนะคะให้เรา ถ่ายรูปนะคะถ่ายวิดีโอสวยๆนะคะหญิงก็พยายามถ่ายวิดีโอนะคะสวยๆหลายๆมุมมาฝากเพื่อนๆค่ะ เรื่องความปลอดภัยนะคะบริเวณท่าเรือนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่เรือนะคะมากมายค่ะที่จะคอยช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะคะรวมถึงประชาสัมพันธ์ต่างๆนะคะที่สามารถให้ ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้นะคะ เราสามารถสอบถามข้อมูลต่างๆนะคะรวมถึงแผนที่นะคะบริเวณที่เราจะไปบนเกาะล้านนะคะว่ามีตรงไหนมั่งมีท่า ตรงไหนบ้างนะคะมีกี่ท่าแล้วก็ แต่ละท่านะคะอยู่ตรงไหนนะคะก็สามารถรับแผนที่นะคะทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะบริเวณประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะเพื่อนๆ ตรงบริเวณท่าเรือแหลมบาลีฮายพัทยานะคะก็ยังจะมีเฟอร์รี่โบ๊ทขนาดใหญ่นะคะที่จะคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะรอรับนักท่องเที่ยวที่จะไปหัวหินนะคะเพื่อนๆก็จะมีเช่นกันค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูนะคะเป็นสะพาน นะคะเข้าไปในเรือในทะเลนะคะเพื่อนๆเพื่อจะไปขึ้นเรือค่ะเป็นสะพานขนาดใหญ่นะคะเพื่อนๆสวยงามมากๆค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่จะไปเกาะล้านนะคะก็เนี่ยค่ะมาขึ้นเรือตรงที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็มา ตอนกลับนะคะก็จะมาลงเรือตรงนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ใช้เวลาเดินทางไม่นานนะคะเพื่อนๆน่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะก็ถึงเกาะล้านแล้วค่ะเพื่อนๆ นะคะ เนี่ยก็จะมีเรือจอดเยอะแยะนะคะอันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวที่กลับมาจากเกาะล้านนะคะเราจะขึ้นเรือตรงบริเวณด้านหน้าตรงที่เขียนว่า เอ นี้นะคะเพื่อนๆค่าเรือนะคะสามสิบบาทต่อคนค่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะก็สามารถมาเรือ เฟอร์รี่ขนาดใหญ่ตรงนี้ได้เลยค่ะ บริเวณท่าเรือนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยประกาศเสมอค่ะว่า เกี่ยวกับการให้ข้อมูลต่างๆนะคะว่าเราจะเดินทางในช่วงไหนบ้างนะคะช่วงไหนนะคะเรือไหนที่จะขึ้นเวลาไหนนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะประกาศบอกตลอดเวลาค่ะเพื่อนๆ จากบริเวณที่เราซื้อตั๋วนะคะตรงเรือนไทยนะคะตรงท่าเรือนะคะก็จะมีรถมินิกอล์ฟนะคะสำหรับนะคะนักท่องเที่ยวที่มีสัมภาระเยอะๆนะคะหรือ สำหรับคนแก่คนพิการนะคะต้องการความช่วยเหลือนะคะก็จะมีรถมินิกอล์ฟนะคะ จากเจ้าหน้าที่นะคะคอยให้บริการค่ะเจ้าหน้าที่เจ้าท่านะคะตรงบริเวณนั้นนะคะก็จะคอยให้บริการนะคะแล้วก็สามารถสอบถามข้อมูลนะคะรวมถึงสามารถขอแผนที่ของเกาะล้านได้ค่ะเพื่อนๆนะคะก็จะมีเรือต่างๆนะคะคอยจอดคอยให้บริการนะคะไม่ว่าจะเป็นเรือสปีดโบ๊ทสปีดนะคะเรือสปีดโบ๊ทแล้วก็จะเป็นเรือ ต่างๆนะคะเพื่อนๆเรือขนาดใหญ่นะคะรวมรวมถึงเรือเร็วต่างๆนะคะคอยให้บริการค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นหมุดขนาดใหญ่นะคะที่ใช้สำหรับการจอดเรือค่ะเพื่อนๆเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศอื่นๆนะพร้อมๆกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ นี่ก็เรือจอดเทียบท่านะคะเพื่อนๆที่นักท่องเที่ยวมาจากเกาะนะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะนักท่องเที่ยวมาจากเกาะนะคะก็จะมาลงตรงนี้นะคะค่าเรือเฟอร์รี่นะคะอีกครั้งนะคะค่าเรือเฟอร์รี่ก็จะอ่าคนละสามสิบบาทนะคะแล้วก็เรือก็จะออกนะคะน่าจะบ่อยอยู่นะคะเพื่อนๆน่าจะเป็นครึ่งชั่วโมงเนาะ นะคะยังไงก็อ่าถ้ามีข้อมูลอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะก็จะมีการแจ้งจากเจ้าท่าค่ะเพื่อนๆนะคะแต่ตามปกติก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนะ เพราะว่าการเดินเรือข้ามฟากไปจาก พัทยานะคะจากตรงท่าเรือนะคะไปเกาะก็ใช้เวลาไม่นานค่ะเพื่อนๆประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็ค่าโดยสารคนละสามสิบบาทค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศสวยมากๆค่ะนะคะ อันนี้แค่บริเวณท่าเรือนะคะ ถ้าเกิดว่าคราวหน้านะคะ หญิงก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวนะคะ อัปเดตเกาะล้านนะคะ เกาะล้านสวยๆนะคะ หญิงเคยทำวิดีโอไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนะคะ คลิกเข้าไปดูใน playlist นะคะ การท่องเที่ยวของพัทยาปี สองพันยี่สิบ ได้เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศสวยๆนะคะ แล้วก็จะจบคลิปไว้นะคะ ให้เพื่อนๆดู ภาพวิวบรรยากาศสวยๆนะคะ พร้อมกับดนตรีผ่อนคลายนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะคะ ในช่องของหญิงนะคะ แล้วก็หญิงก็จะพยายามนะคะ อัปเดตสถานการณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ตรงไหนที่หญิงไปนะคะ เห็นว่ามีประโยชน์แล้วก็สวยๆนะคะ หญิงก็จะทำเป็นวิดีโอนะคะ ถ่ายทอดมาให้เพื่อนๆดูค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ หวังว่าเพื่อนๆนะคะคงจะมีความสุขนะคะ แล้วก็มาเที่ยวนะคะ บริเวณท่าเรือแหลมบาลีฮายกับหญิงนะคะ แล้วก็ได้เห็นมุมสวยๆต่างๆนะคะ บริเวณแหลมบาลีฮายนะคะ ก็เป็นความทรงจำที่ดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสมาเที่ยวพัทยานะคะ ก็ ขอให้เพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวแบบมีความสุขนะคะ แล้วก็เก็บความทรงจำนะคะ เก็บภาพสวยๆนะคะ บริเวณ พัทยานะคะ แล้วก็เกาะล้านของเรานะคะ ก็ยินดีต้อนรับเสมอค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้หญิงนะคะ หญิงก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะวิดีโอของหญิงนะคะ ก็คงจะ ให้ความ บันเทิงกับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบนะคะ ถ้าเกิดชอบนะคะ ต้องการให้หญิงนะคะทำวิดีโอ แบบนี้บ่อยๆนะคะ หรือไลฟ์สดบ่อยๆนะคะ ก็ชอบอยากให้หญิงไปตรงไหนนะคะ ถ้าหญิงไปได้หญิงก็จะไปให้นะคะ ก็เขียนคอมเมนต์นะคะมานะคะ แต่ที่สำคัญก็ ฝากกดติดตามหญิงด้วยนะคะ แล้วก็เขียนคอมเมนต์ด้วยด้วย นะคะ จะได้เป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้หญิงได้ทำวิดีโอสวยๆนะคะ ให้เพื่อนๆต่อไปค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ